สวัสดีครับสำหรับเทปนี้นะครับ มีเพื่อนๆหลายคน inbox เข้ามาถามนะครับจำนวนมากเลยว่าเอ๊ะมันมีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถไล่นกด้วยตนเองได้บ้างนะครับก็วิธีการง่ายๆสำหรับการไล่นกด้วยตนเองด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวเรือนนะครับง่ายๆเลยนะฮะเราใช้พริกกับกระเทียมก็ได้ วิธีการที่จะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายเช่นระเบียงเนาะระเบียงคอนโดระเบียงอพาร์ตเมนต์หรือว่าพวก ขอบคิ้วบัวหน้าต่างที่เราสามารถเอื้อมมือไปถึง เรามี keyword ง่ายๆสำหรับการไล่นกนะครับก็คือทำให้นกมันเจ็บหรือรำคาญหรือรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่ปลอดภัยอ่ะในโซนเนี้ยในพื้นที่โซนเนี้ยรู้สึกจะไม่ปลอดภัย ตัวอย่างนี้ก็จะ ทำการผสมน้ำยาไล่นกด้วยตนเองด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับก็คือหนึ่งกระเทียมนะฮะแล้วก็สองพริกสด เราต้องใช้วิธีการยังไงบ้างก็ตามมาดูเลยครับ นะฮะเราก็ใช้พริกประมาณหนึ่งกิโลนะกระเทียมสักครึ่งโลก็ได้นะฮะตำผสมกัน ให้มันเอาให้มันละเอียดหน่อย เราโดนเนี่ยยังแสบขนาดเนี้ยนะถ้านกโดนจะแสบขนาดไหนนะฮะ หลังจากที่เราไปเข้าครัวกันมาเรียบร้อยแล้วนะก็เราแยก ทำการแยกตัวกากเนี่ยนะฮะกากพริกออกมาต่างหากส่วนหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้เราผสมกับน้ำนะฮะก็ได้น้ำพริกมาส่วนหนึ่งละนะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถแบ่งได้อย่างนี้ น้ำพริกที่เราผสมแล้วเนี่ย อาจจะแบ่งไว้กินกับ เมี่ยงหอยแครงหรือเมี่ยงปลาอะไรพวกนี้ก็ได้นะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะแต่ว่าส่วนที่เหลือ แหมพูดแล้วน้ำลายไหล ส่วนที่เหลือก็เนี่ยครับเมื่อเราแยกออกมาเป็นน้ำแล้วเห็นไหมนะแยกเป็นน้ำละก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการนะฮะใส่เข้าไปในเครื่องฉีดพ่น นะฮะอันนี้เป็นเครื่องฉีดพ่นปั๊มมือ เมื่อเราผสมน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปฉีดในจุดที่นกนอนหรือทำรังได้นะครับก็ถ้าจะให้ดีเลยก็คือฉีดในช่วงเย็นช่วงสักประมาณสี่โมง สิบหกศูนย์ศูนย์เป็นต้นไปเนาะก็ฉีดพ่นตรงเนี้ยให้ให้มันโดนตัวนกหรือว่าให้มันเคลือบบริเวณรังนกนะอันนี้เป็นสาธิตตัวอย่างการฉีดน้ำยาไล่นกที่เราทำขึ้นเองนะครับ ประมาณนี้ให้มันโดนตัวนกนะแล้วนกมันจะไซขนไซอะไรของมันเองมันจะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแสบอ่ะมันแสบจมูกนะเพราะพริกเนี่ยมันมีมันมีฤทธิ์โดยตรงที่ทำให้แสบผิวอยู่แล้วแล้วก็มีเรื่องของกลิ่น อย่างที่ผมบอกมันก็เป็นวิธีการเบื้องต้นเนาะก็จะมีนกบางตัวที่เราสามารถไล่มันด้วยตัวเองได้หรือบางตัวที่มันอาจจะดื้อเพราะว่า สรีระของนกความสามารถในการรับรู้กลิ่นหรือผิวสัมผัสของนกแต่ละตัวมันก็ต่างกันอยู่แล้วก็เป็นตัวอย่างในการใช้วิธีการใช้พืชสมุนไพรนะครับที่มีอยู่ตามครัวเรือนเราเนี่ยมาแก้ไขปัญหาเรื่องนกด้วยตนเองนะครับมันก็จะมีฤทธิ์ในการระเหยอยู่ได้สักประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับแต่นี้ ขายของเลยแล้วกันนะถ้าเป็นพื้นที่สเกลใหญ่ถ้าเราไม่สะดวกในการ ตำน้ำพริก สร้างสารสกัดที่เอาไว้ไล่นกสร้างน้ำยาไล่นกด้วยตนเองนะครับก็จะมีตัวนี้อยู่นะฮะก็จะเป็น อีก solution หนึ่งที่เรามีไว้ support ลูกค้านะครับก็เป็นน้ำยาไล่นกที่สกัดจากเมล็ดองุ่นนะฮะ พื้นที่ที่เป็นสเกลใหญ่มุมกว้างๆเช่นโรงงานอุตสาหกรรมเช่นบริษัทต่างๆหรือว่าการฉีดพ่นไล่นกที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือในพื้นที่โล่งที่มีปริมาณมากนะฮะ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์นี้ นะฮะหรือ ไลน์ ไอ ดี ครับก็เดี๋ยวจะตอบให้ทุกคำถามนะครับแล้วก็สามารถปรึกษาเรื่องเทคนิคการไล่นกหรือปัญหาไล่นกต่างๆหรือติดตามที่เพจเราได้นะครับก็จะมีทริคง่ายๆในการไล่นกด้วยตนเองมาแนะนำตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ